สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์วันที่ 1 สิงหาคม 2567 นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้นะคะ คือการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน ถ้า FC ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC ทุกท่านดูเลขเด่นประจำวันนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวัน ท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่านแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบนะคะทุกท่านค่ะสำหรับคู่ที่ใจจับให้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่น สถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะทุกคน เราไปดูวันที่ 31 ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดวันที่ 31 นะคะ ใจให้เด่น 4 และ 3 วันนี้มา 2 4 9 0 1 เด่นมา 4 เข้าคู่เลขเด่นประจำวันค่ะทุกคน 4 9 9 4 2 4 9 0 1 พี่น้องเลขเด่นประจำวันวันนี้มาเต็มๆนะคะทุกคน ช่วงนี้เลขเด่นประจำวันเข้าติดต่อกัน 4 วันแล้วนะคะทุกคนตั้งแต่วันที่ 28 29 30 31 นะคะทุกคนค่ะจักวันที่ 1สิเข้าหรือสิหลุดได้พี่น้องเลขเด่นประจำวันก็ได้พี่น้องค่ะมาต่อนะคะ วันที่ 1 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้ได้ตัวเดิมค่ะทุกคน เลี้ยวแต่พี่น้องมักได้พี่น้องบัตรที่เนี่ยค่ะได้เด่น 4 และ 3 ตัวเดียวกับเมื่อวานวันที่ 31 นะคะทุกคน วันนี้ FC อาจจะดูน้อยนะคะทุกคนค่ะเพราะว่ามันเป็นวันรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะเด่นรัฐบาลไทยใจก็คำนวณได้อยู่ที่ 4 นะคะทุกคนใจไม่ได้คำนวณลงให้ท่านได้รับชมนะคะ เดี๋ยวคำนวณเข้าดีๆก่อนถึงจะทำให้ได้รับชมเนาะพี่น้องช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการฝึกไปก่อนนะคะ เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ 4 ค่ะ 4 2 4 0 4 9 4 5 3 ค่ะ 3 4 3 9 3 0 3 1 ประมาณนี้นะคะทุกคน เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะ คู่ตัวเด่นวันนี้ 3443 คู่ที่ใจชอบ1คู่นะคะ ทุกคนใจมักคู่หนึ่งใจมัก4004พี่น้องมักน้ำใจบ่มักก็ตามได้เด้อพี่น้อง ทีนี้นะคะใจจะให้เลขเด่นประจำวัน ถ้า FC ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ไม่ชอบคู่ที่ใจวางไว้ให้ให้ FC ทุกท่านจับเด่นแยกกับเด่นประจำวันเหมือนกับหุ้นนะคะ ทุกคนใครที่ตามหุ้นก็น่าจะจับเป็นนะคะ ทุกคนค่ะ เลขเด่นประจำวันพฤหัสอยู่ที่5 0เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55 5 กับ 0 นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแม้ใจจะจับให้ดูค่ะทุกคน แต่ว่าจับใจจับคู่ให้ไม่หมดนะคะ เป็นเลขเด่นประจำวัน4กับ3เลขเด่นแยกอยู่ที่4และ3เด่นประจำวันอยู่ที่5และ0เป็น4 5 5 4 4 0 0 4 3 5 5 3 3 0 0 3อย่างนี้เป็นต้นนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้นะคะ ทุกคนจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันก็ได้ แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความสะดวกนะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ 1 สิงหาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคๆมันๆสุภูสุขคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ